สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ เราก็จะมาไล่มดหรือกำจัดมดออกจากกระถางต้นไม้ของเรานะคะ วันนี้ยายปัน เอา วัชพืชออกเนี่ยค่ะ มดเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็นมดดำเนาะ กำลังขนไข่กันเพียบเลยค่ะ มาทำรังอยู่ในกระถางแบบนี้ทำให้ต้นไม้ของเราไม่เจริญเติบโต เพราะว่าเขาจะกัดพวกรากพืชของเราเนาะ รากต้นไม้ที่เราปลูกไว้อะค่ะ หรือไม่ก็นำเพลี้ยขึ้นไป บนต้นไม้ของเราเนี่ยค่ะ เยอะมากเลยกระถางนี้นะคะ ยายปันปลูกมะนาวเอาไว้ค่ะ เป็นมะนาวนะคะ กำลังเจริญเติบโตเลย นี่เห็นไหมกำลังแตกใบอ่อนเลยค่ะ แต่มดเต็มไปหมดเลย วันนี้ยายปานก็จะพามากำจัดมดแบบ ง่ายๆนะคะ แล้วก็หาได้ง่ายๆจากในครัวของเรานี่เอง ก่อนที่จะไปกำจัดมดเห็นไหมคะ รากมะนาวของยายปานเนี่ยค่ะ ลอยขึ้นมาแบบนี้ ยายปานก็จะเอา ดินใส่ก่อนนะคะ ดินผสมปุ๋ย เอาไว้แล้วนะคะ เพราะว่าเรารดน้ำบ่อยๆเนาะ ต้นไม้ดินเขาก็จะยุบตัวลงอะค่ะ เราต้องหาดินมาเพิ่มอีกนะคะ ยายปานก็จะใช้ดิน ที่ยายปานผสมเอาไว้นะคะ ก็จะมีพวกปุ๋ยคอกเนาะ ใส่ลงไปด้วย จะใส่ ที่โคนต้นเลย เราก็จะไปทำวิธีไล่มดหรือกำจัดมดของเราเนาะ ยายปานก็เตรียมน้ำไว้ห้าลิตรค่ะ ยายปานก็จะใช้ น้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ลงไปสามช้อนโต๊ะค่ะ กำจัดมด กำจัดเพลี้ย แมลงต่างๆ เป็นสารจับใบ ที่บ้านจะใช้น้ำยาล้างจานส่วนมากจะเอาไว้ติดสวนเลยค่ะ เราก็คนส่วนผสมเข้ากันให้ดี ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย เราก็จะไปรดกระถาง มะนาวนะคะ ที่มดขึ้นเยอะๆเนี่ยค่ะ ที่ยายปานถอนวัชพืชออกเนาะ ใช้รดนะคะ อาทิตย์ละสองหรือสามครั้งค่ะ จนกว่ามดของเราก็จะหนีหรือว่าเขาตายเนาะ เพราะว่าเขาอยู่ใต้ดิน เขามาทำรังอยู่ บางทีเขาก็จะตายหนีไปนะคะ เพราะว่าเขาได้กลิ่นน้ำยาล้างจาน บางตัวเขาโดนนะคะ เขาก็ตายไป เราต้องคอยดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาหายเราก็หยุด ใช้น้ำยาล้างจานได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาก็ไปทำรังที่อื่นหรือว่าเขาตาย นี่เห็นไหมคะ เริ่มตายหนีแล้วบางตัวเนาะ บางตัวก็ตายค่ะ กระถางนี้ก็มีมดเหมือนกันนะคะ ยายปังก็จะใช้รถค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเกิดต้นไม้ของเราแคะแกน อาจจะมีมดอยู่ใต้ดินนะคะ กัดรากพืชของเราได้ค่ะ วิธีก็ไล่มดง่ายๆนะคะ น้ำยาล้างจานแค่นั้นเองค่ะ ลองทำดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ